สวัสดีวันนี้กับวัตถุดิบที่เห็นสำหรับคนที่มีปัญหาผมหงอกผมร่วงแพ้สารเคมี ไม่สามารถใช้เคมีได้ในการย้อมผมเพื่อปกปิดผมขาวค่ะมนแนะนำสูตรนี้เลยพร้อมกับวัตถุดิบตรงหน้า เตรียมให้พร้อมตามนี้ค่ะ ดอกอัญชันใช้ประมาณ 20 ถึง 40 ดอกนะคะ โดยประมาณค่ะ จะใช้แบบแห้งหรือแบบสดก็ได้ ผลมะกรูดค่ะ ใช้ประมาณ 2-5 ผล ใบยะนาง 30-50 ใบ บอระเพ็ด ประมาณ 1 คืบนี่นะคะ ใช้บอระเพ็ดสดแบบนี้ค่ะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งว่านหางจระเข้ที่มนจะนำมาใช้จะมีอายุตั้งแต่ 8 เดือนขึ้นไป ปริมาณที่ใช้ประมาณ 1-3 ก้าน ถ้าใหญ่แบบของมนอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณ 1 ก้านก็พอค่ะ ขิงใช้เป็นขิงแก่ค่ะ แต่ช่วงนี้ขิงแก่จะหายากนิดนึงเนาะ ก็จะมีขิงประมาณนี้เลยค่ะ ใช้ประมาณ 1 ขีด น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำเปล่า 1 ลิตร และน้ำซาวข้าว วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการทำสูตรปกปิดผมขาวแก้ผมร่วง ช่วยทำให้หนังศีรษะหมดปัญหา ลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากดอกอัญชันใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบเด็ดใช้เฉพาะส่วนกลีบแล้วใส่ลงไปในหม้อต้มได้เลย บอระเพ็ดจะหั่นแว่นจะทุบได้ทั้งหมดเลยนะคะ มะกรูดแนะนำให้หั่นแว่นใช้ประมาณ 2-3 ผล ขิงแก่ค่ะ ประมาณ 1 ขีดหั่นแว่นและว่านหางจระเข้ที่ได้ปลอกเปลือกล้างสะอาด มนจะนำไปปั่นรวมกับใบย่านางและน้ำซาวข้าวค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงหม้อต้มรอไว้ค่ะ และนี่คือน้ำใบย่านาง น้ำซาวข้าว และว่านหางจระเข้ซึ่งมนทำการปั่นเรียบร้อย เทลงไปใส่ผสม ส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วตั้งไฟอ่อนๆ เน้นว่าตั้งไฟอ่อนๆค่ะ ประมาณ 10-15 นาที ทำการคนเป็นระยะระยะค่ะ อย่าเพิ่งปิดหนีกันนะคะ ฟังให้จบจ้าและในระหว่างที่รอน้ำสมุนไพรสุกงวดพร้อมใช้สำหรับปิดผมขาวมนอยากแนะนำอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรง่ายๆ แค่ใช้ผสมน้ำใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นแบบผงเป็นผงสมุนไพรชนิดเดียวกัน เน้นว่าเป็นสมุนไพรชนิดเดียวกัน แต่เป็นชนิดผงซึ่งใช้ปกปิดผมขาวได้แนบเนียน สามารถที่จะใช้ได้เลยแม้มือใหม่ ใช้แล้วรู้สึกเย็นหนังศีรษะปกปิดผมขาวได้แนบสนิท พร้อมทั้งหยุดผมร่วง เร่งผมงอกใหม่ได้ดีจริงค่ะ วิธีการใช้ง่ายมาก แค่ตักใส่ผสมน้ำคนให้เข้ากัน ใช้ทุกครั้งหลังสระผมใช้ได้ทุกวันค่ะ สามารถปกปิดผมหงอกได้แนบสนิทจริงๆ วิธีการใช้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ใช้ดีและเป็นสมุนไพรแท้ 100% ใครที่สนใจทักมาได้สำหรับสูตรนี้มนมีจำหน่าย ราคาไม่แพงห่อใหญ่ๆแบบนี้ใช้ได้ประมาณ 20-30 ครั้งเลยค่ะ ปกปิดได้แนบสนิท ไม่แพ้ไม่คัน สมุนไพรแท้ 100% ใครที่สนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ แค่คนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ บอกเลยว่าแม้จะทำเยอะแล้วเหลือใช้ไม่หมดก็สามารถที่จะใส่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้นาน 2-3 เดือน ห่อใหญ่ๆแบบนี้ 390 ส่งฟรีทักกันเข้ามาค่ะ เห็นผลชัดเจน และเมื่อแบบน้ำของเราเริ่มงวดและสีของสมุนไพรเริ่มเข้มข้น สังเกตได้จากสมุนไพรที่เราใช้ต้มสีจืดลงไปแล้วค่ะ น้ำสมุนไพรสีเข้มมาก เราก็จะทำการปิดเตาและทำการกรองใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ เราสามารถที่จะพักให้เย็นและใช้ได้เลยค่ะ ใช้ทุกครั้งหลังสระเย็นศีรษะช่วยทำให้ผมหงอกปิดแนบเนียนแนบสนิท ใครสนใจสูตรแบบน้ำแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้มลจัดส่งให้ค่ะ ทำการกรองแบบที่มลแนะนำนี้เลยใช้กระชอนตาทีๆกรอง และส่วนที่เหลือเมื่อใช้และเย็นแล้วนำใส่ขวดปิดฝาใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานประมาณ 1-2 เดือนค่ะ สูตรนี้ดีจริงๆสำหรับคนที่แพ้เคมีอยากจะแนะนำให้ทำใช้ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาสมุนไพรไม่ครบก็ทักกันเข้ามาอย่างที่มลบอกค่ะ สามารถที่จะทำใช้เองหรือจะทักเข้ามาสั่งเพื่อนำไปใช้ได้เลย นี่ ปริมาณที่ได้ก็จะประมาณนี้ต่อ1สูตรนะคะทำใช้เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนอย่างที่มลบอก และส่วนที่เป็นผงสมุนไพรผสมแล้วใช้ไม่หมดค่ะ สามารถเก็บไว้ใช้ในตู้เย็นได้ 1-2 เดือนเช่นกัน สนใจตัวไหนทักมา สนใจจะทำน้ำใช้เองก็ทักเข้ามา ไม่เข้าใจตรงไหนทักได้เลยค่ะ ยินดีแนะนำอยากจะให้หลายๆคนที่มีปัญหาแพ้เคมี หันมาใช้สมุนไพรแบบที่มลแนะนำ เห็นผลชัดเจน อยากจะบอกต่อๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะคะ สวัสดีจ้า